สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์เรามีนัดกันนะครับ ที่นี่ครับที่ Phoenix ครับสำหรับชีวิตของเส้นผมที่ต้องการความอ่อนโยนอ่อนเยาว์แล้วก็คุณภาพที่ดีนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าปัญหาเดิม ปัญหาเขาเรียกว่าหน้าเด็กแต่ผมแก่นะครับ คือผมขาวจะเยอะมาก เพราะว่าอายุน้อยอะครับ ก็เลยแบบมีผมขาวขึ้นมาเยอะนิดนึง ก็มาทำการเติมโคนนะครับ แต่วันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าอยากจะมาทำทรีทเมนต์ด้วยเขาบอกว่าที่นี่ทรีทเมนต์ดีมากนะครับทำแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าสรวยสวยเก๋ดังดุจใยไหมเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาดูว่าผมจะเป็นยังไง แต่วันนี้เนี่ย ให้ดูเผยความลับที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนนี่เห็นไหม เปิดมาปุ๊บเห็นไหม มันคืองานแบบว่า ซ่อน คืองานแบบว่าเก็บตะเข็บไว้ข้างในนะครับนี่ นี่นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันหลังเสร็จแล้วจะเป็นไงนะ ห้ามพลาดนะครับ ว้าว เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยเขาเรียกว่าเพิ่มความมั่นใจนะครับ เติมพลังให้กับชีวิต เรียบร้อยดูสดใสดูเหมือนกับ อ่อนเยาว์ลงไปโดยไม่ต้องทำศัลยกรรมนะครับ การทำผมนี่ก็คือการทำศัลยกรรมที่แบบว่าเป็นหัตถการที่เล็กๆแต่ได้ผลคุ้มค่ามากเลย เพราะว่าผมคือมงกุฎของใบหน้า ดังนั้นเนี่ยส่วนอื่นจะแย่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าผมสวยแล้วเนี่ยมันช่วยชีวิตเราได้ครับ เอาละครับถ้าเกิดใครนะครับสนใจอยากจะมีผมที่สรวยสวยเก๋อย่างนี้นะครับ และที่สำคัญคือสีเนี่ยถูกเบอร์เขาเรียกว่าตรงกับปกนะครับ เลือกแบบไหนเราได้แบบนั้นต้องมาที่นี่ครับ Phoenix นะครับมีทุกสาขาเลย เขาคัดสรรช่างที่มีฝีมือ แล้วก็สามารถทำให้คุณเนี่ยสวยหล่อดูดีได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับ